กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ สี่สิบสาม ครับ สวยสวยงามงามยามวันหยุดพักผ่อนเลยครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สามร้อยบาทจัดไปได้เลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะออกสีนาคเลยครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่เลยครับ ปั๊มรูปเจดีย์ครับ ปั๊มหมึกรูปเจดีย์ครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกครับ พร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ กันน้ำเข้าครับ รายการที่แปดครับเป็นพระเนื้อดินนางพญาครับ เนื้อมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่เก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เนื้ออันปาก้าครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาทตาบาดใจเลยครับสามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ วัดคลองโป่งสุโขทัยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับเนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานยันนี่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ พระนิรันตรายครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สามร้อยบาทครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่สิบหกครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ วัดท้ายน้ำครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ด้านหลังอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะครับ สวยสวยคมคมเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเหรียญจอบเล็กครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับเนื้อโลหะครับ โลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับใต้ฐานตัวทอครับ สวยสวยคมคมบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับเก่าไม่ทราบที่ครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ หลวงพ่อเพชรครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับวัดท่าหลวงครับ เมืองพิจิตรครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับมีคราบไขวัวขึ้นเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ ตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับวัดช้างให้ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับลงรักเก่าครับ รายการที่สามสิบครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมครับ เหรียญเนื้ออันปาก้าครับ รายการที่สามสิบสองครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกทองคำเลยครับเหลืองเหลืองมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระผงรอห้าครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ ด้านหลังเป็นพระแม่นางกวักครับเหรียญโภคทรัพย์ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเก่าไม่เก่าครับแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับหล่อล่ำ perfect เลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ สามร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับเด็ดทุกองค์ครับ น่ามองน่าบูชาครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระล่วงครับ พระล่วงหล่อโบราณหลังรางปืนครับเนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับเก่า ไม่ทราบที่ครับ สามร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณรุ่นปืนแตกครับเสียนบาทครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เสียนโตๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์หกชั้นครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งเลยครับเลี่ยมกรอบเก่าครับ กรอบพลาสติกครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ด้านหลังมีเส้นเกศาด้วยครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบปิดทองครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเนื้ออันปาก้าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเหรียญสวยๆคมๆครับ รายการที่สี่ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานตัวทอครับ วัดช้างให้ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกพายเงินเลยครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ ใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้ออันปาก้าเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นเศียรพระพุทธครับ เศียรพระพุทธเนื้อชินตะกั่วเก่าครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ มองแล้วดูหน้าเข้มขังครับ สามร้อยบาทครับไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับวัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ น่าจะเป็นพิมพ์ชะลูดครับ เนื้อแห้งๆเลยครับเนื้อว่านครับ รายการที่ห้าสิบครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับ สวยๆคมๆเลยครับ มาดูถาดที่สองครับเป็นชุดพิเศษครับราคาบางบางเบาๆครับ ใส่ไข่สองฟองครับ กำลังมันๆเลยครับมันๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระล่วง พระล่วงหลังลางปืนครับเนื้อชินสนิมแดงครับ สวยๆเลยครับ สวยๆงามๆเลยครับ งามงามคมคมเลยครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจเลยครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพย้อยครับ ปกโพย้อย หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ เนื้อผงครับ เทพเจ้าแห่งเมืองชัยนาทครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมครับ หลังยันห้าครับวัดหนองโพครับ ปีพศสองสี่แปดสองครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ เลี่ยมหนาๆเลยครับไม่บางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเคาะจอเคาะใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าเช้าครับ วันหยุดพักผ่อนครับ พี่ๆพี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนใจทุกองค์ครับ ยามเช้าเช้าครับ ขอบคุณครับ